เนาะ มึงเด้อ
เบิ่งมาชม
เดี๋ยวสิไปหาว่ากดรีโมทมันใส่เลย
หึเอาวะนี่
ไม่เอาแล้วเนาะ
หก
ไปสิเอาขึ้นมาได้ โอ้
เมื่อกี้ผมมีสามเนาะ
เอาแนวนี้มันเด้อ หกหรือสามอ่ะ
กี้เมื่อกี้ผมมีสามไหม
ที่ข่อยเต็งหกมันออกเป่าสามเลย
เต็งสี่เบิ่งดู
เต็งหก หาสี่มันวะ
อืม หาสี่เต็งสี่ก็สี่สาม
หกสามเอี่ยว
ห้าสามสี่ใบเป็นสามสี่ห้า
มักสามอย่างเดียวสามไป
ไปชมเจ๊เอาบ่เจ๊เดินบ่เจ๊เร็ว
หา เอาวะเจ้
ฮะเบอร์
เดินบ่นี่
หัวคือไปใส่
เออ
มาหรอกว่ะ
ว้าวบ่
เอาโลด
วัดดวงก่อน
วัดดวงก่อน
เอาบ่เอาบ่เป็นหยังเปิด นี่เอาบ่เอายังจับอยู่
อืม วัดดวงก่อน
ค่อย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 เรียนสี่เนาะ
เอาไหม
เอาใกล้กันเนาะ
เอาไกลบ่มันไกลกันบ่
เออจังสี่ได้ไหม อิหยังหั่นน่ะ
อิหยังนี่
ห้าสี่สองตัวเนี่ย
เออห้าสี่สอง
ไม่เอาผมเล่นหาที่อยู่
จังสี่ได้ไหม อยู่หกสูงบัด เต็งหกเปิด
ไป
ชม
เต็งหกบ่นี่
อืม
กากหกสี่ไป เออห้ามักสี่เนาะ
ห้าห้าสี่
สี่อ่า
โอ้หาสี่สองสี่
<laughs> อันนี้กะกักกินเด้อนี่
โอ
กักกิ้น
ยตายแล
กี่ใบกี่ใบเอามา
กัก้กิน
วมาแต่ใส่
ดูก่อน
สองหมื่นสองหมื่น
อี ก
สองหมื่นสองหมื่น
เรียบร้อยที่เจ้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสิบใบนะครับ
สิบใบ
อันห้าสี่สองอีกสองหมื่นโอ้ยสิบใบแล้วก็
ถือหาสี่
หัว
ยี่สิบใบ
แล้วก็
เดี๋ยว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 ละคนเดี๋ยวละคน
เต็งสี่
ไอ้เจ้า
หาสี่หาใบ
ห้าใบ
แล้วก็เต็งสี่ หมื่นหนึ่งนั่นน่ะ
หมื่นหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอาไว้ให้ว่ามันไก่เอาไปใกล้ๆคือเก่านี่เขาเต็งสี่ก็ดีเนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะเต็งสี่
แต่ว่าอาจจะได้แต่เต็ง
เต็งสี่
หาสี่เท่าไหร่หนึ่งสอง
สี่
หาสี่หาใบ
สามสี่ห้าห้าใบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่น
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองหมื่น
สองหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าเอาครบ
ครบ
ของเจเท่าไหร่ก็หาสี่สอง
ห้าสี่สองสิบใบ
ปะท
สิบใบ
แล้วก็เต็งยี่สิบใบ
ู
เอามาคือใบมีสิบสองมั้งครับ
สิบใบ
สิบใบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบสิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก
สิบใบแค่ไหน
ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
ห้าห้าสี่สองเนาะ
สามเอ็ดสามสองสามสามสี่สามห้าสามหก
เออสิบใบแค่ห้าหมื่นบ่
ห้าหมื่นเนาะ
สามแปดสามเก้าสี่สิบ
ห้าหมื่นหรือหกหมื่น
สี่เอ็ด สี่สองสี่สาม
ห้าหมื่น
ห้าหมื่นทั้งทุน
สี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่
หกทั้งทุน
หกทั้งทุน
แปดสี่เก้าห้าสิบ
อืม
ห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ห้า
อา
แล้วก็ตัวนั้น
ห้าหก
ดหาที่สอง
อีกสี่หมื่น
ห้าเก้าหกสิบ
โธ่ เป็นแสนตัวนี้ เกือบแสนตัวนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ตาเดียวที่
สองหมื่นเนาะ
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อ่าเจ๊บอกเขย่าเองกินเอง
แปดเก้าสิบ
ไอ้โธ่ใคร
โอ้
เพิ่นว่า
มาคักโพด
เขามา
เพิ่นว่ามันไกลกันเนาะ
เขย่าเองกินเอง
เอาไปไกลๆเพิ่นว่า
หาที่สองเต็มเต็มเลยว่ะ
อุตส่าห์ว่าสีตามกับเต็งสีว่าอยู่ไกลว่าซั่น มาออกไปข้างนอกคือ คือบ่เฮ็ดได้เนี่ย
เอาอยู่บ่นี่
เอาเนาะ
เสียงผิดเป็นแปลงๆมา เนี่ย
ลูกขยัน ลูกขยัน โมโหตดเลย บกคงบกกักแล้ว โมโห
อ้าปาก
เต็งตำ
ยังนะฮะ
โมโห
เจ๊เดี๋ยวมั้ยเจ๊
เอาใช่ไหมเจ้า
ฮะ
จะเอาไปก่อน
ข่อยตามทุนข่อยเด้
ตามมาตามทีละ
นี่เลยหมดนี่เลยนี่ เจ๊
เอาไปใส่
เต็งตำ
ติดตาม
ตำสามตำเอี้ยวนี่ ผ้าปากอ่ะ เนี่ยนี่เต็งมันเต็งนี่นี่ตำสามตำเอี้ยว
อืม
ตำเอี้ยวหนักหนักเอี้ยว
ชม
ไปชม
อันนี้เต็งตามบ่
เออเต็งตำ
ขอไปเต็งสี่มีคนเอาบ่โอ้ยเต็งหามีคนเอาบ่
ฮะ เดี๋ยวเจ๊แล้ว
อ่ามีคนเอาเพลงว่า
ฮะ
จะเอาบ่
บ่เอาเดี๋ยวของผมเล่นสามเอี้ยวแหม่
เดี๋ยวไป ไปเปิด
อ่ะชม
ชม
เอียวเอียวสามเอียวอีหลี
สามเอี้ยว
สามเอียวอีหลี
สามเอี้ยวอีหลี
เจ้าจะมันยังเกาะ เต็งตาม
ตำตำสามตำเอี้ยวหนักเอี้ยว
ตามสามตามเดียวนะเดียว
เออ หนักเอี้ยว
ของเจ้าลงค่าละเท่าไหร่ก่อนที่แรกอะ
ห้าห้าหมื่น
โอเค
นั่นน่ะรู้เรื่อง
โอ้เต็มเต็มตัวเนี่ยเสียคือกันคอยกันละ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ห้า อันนี้อันนี้สิบสี่อันนี้สิบห้า
โอเค
อันนี้สิบสิบสิบห้าสี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้า
โอ้ยสามหมื่น สิบห้ากับสามหมื่น
มาทุนพร้อมเด้
นี่ได้ทุนมา ขอบริมีพยากไปเลย
อ๋อทุน
เออสามหมื่น
สามหมื่น
ตัวนี้สิบสี่ใบสี่สี่สิบหกสี่หมื่นหก
เออ เป็น
กันใบ
เจ็ดหมื่นบ่
บอกกสิจ่ายที่ละแพนเนี่ย
แม่นเป็น
เจ็ดหมื่นหก
เจ็ดหมื่นหก
อันนี้หมื่นหนึ่ง
เจ็ดหมื่นหก
เจ็ดหมื่นหกเป็นแปดหมื่นหก
แปดหมื่นหก
อืม
ทั้งหมดแปดหมื่นหก
แปดหมื่นหก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอ้ มาเต็มเลยตอน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบ
เท่าไหร่แล้ว
เน้นตำเอียวนะ
สามหมื่น
สามหมื่น
ตำเอียว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เจ็ดหมื่นหกบ่แปดหมื่นหก
สิบ
สี่หมื่นหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ห้าหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หกหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อืม
เจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่นหกพัน ถือเต็มเต็มเลยเนาะ เอาไป
เจ็ดหมื่นหกพัน
เด็กจ่ายต่อ
ของข่อยอย่างละห้าห้า
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าเอาห้าไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เกี่ยวกับวัดทุกข้อเนาะ
แปดเก้าสิบอ่ะนี่ตำเอียว
ตำเดียว
ตำสามหนึ่งสองสามสี่ห้านี่ห้าไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าอ่ะไปนี่ไป
สาม
เต็งต่ำ
ตำหมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่งหนึ่งสองสาม
โอ้มันหมานเจียนหมาน
เจ็ดแปดเก้าสิบ
มัน เจ้าที่มัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
โอเคจบอ่า
อืม
เจ๊เอาแท่งนี้มาให้เนี่ย
ได้หมดไป
อืม เต็งห้า
ห้าสี่ห้าสาม
สามสี่ห้าหน้ากลาง อากิระ
เออ
นี่หาสี่
มักนำกัน
อ่าน้ำกันไปทางไหนเจ๊ เจ๊ไปทางไหนบอกมา
วัดดวงสิ
วัดดวงซื่อๆ
อืม
เจ๊เดินบ่
ฮะ
เอาเจ๊มาทำบ่เดิน ตีเต็งเอียวบ่
อืม
เต็งห้าเต็งเอียว ข่อยก็ใส่ เต็งเฮาเต็งห้าไปแล้วมันต้องมีห้าสามหรอวะเต็งสาม <laughs> อากีฬาเนาะ
สามสี่ห้า
ควรมาจากไสมึง
อืม
มาจากเต็งห้า
เต็งห้า
โอ้สติ๊กแกนเนาะ
เจ้าเต็งเอียว
อืมไป
หาตามเปิด
ไป
ขอยามันออกเอี่ยวนี่
เอียวใส่มันมีห้าสามสี่ห้าเนาะ
ห้าต่ำห้าเอี่ยว
หาสี่สอง
ห้าสี่สอง
สิบเอ็ดอีกแล้ว
เอาสามโมมีอะไรกินนั่น
สามมันไม่กิน
ห้าใบ
สิบใบสิบใบสิบใบสามสี่ห้าสิบใบ
อันนี้สองหมื่นนะเจ๊
สิบใบ อืม
สิบใบของนี่ไหมสิบใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไปสี่หูเนาะอ่ะ
อันนี้ของพี่เอกอันนี้ แจ้งบ่ถึกไหมเจ๊ไหม
อันนี้ห้าสี่
ของแขวน
เออ
หาสี่ห้าไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อันนี้จ่ายมาหมื่นหนึ่งแล้วเนาะ
เก้าสิบหนึ่งสอง สามสี่ห้า
ครบ
เต็งห้าสองหมื่น
เต็งหาคนละหมื่น
คนละหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
นี่ใส่ของคอยสองหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด สิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบอ่ะ
นะ ไป ชมชม
โอ้ยเสียเบิดสบาย บุษบาตาคม ดู
ดู <laughs> ตายยัง ตายหนึ่ง
ผัดไปเลย จะสิผัดไปใจ
ตายไม่ได้วะจีเขย่าไม่ทำทีอะ
ตัวเก่าล่ะ
ตัวเก่านะวันนี้หา
กินได้นะ กินไหมคะ
หนีไปได้ดอก
คุณหมู กล้วย กล้วยกล้วยไหม
เต็งหาจุดหาสี่หาใบ
ฮะ กล้วยว่ากล้วยบ่สุก
สามสี่หาสี่ใบไป เจ๊
เจ๊
มาดูเร็วมาดูเร็ว
บ่
อย่าฝ่า
เบิ่งได้นี่
เดี๋ยวเร็ว
ยังจ้ะ
เอาเปิดเปิดให้รถแท่งหน่อยนี่
เต็งสามตามสาม
ฮะ
ทั้งหมดตามเต็งสามตามตามสาม
เต็งสามตำสาม เต็งสาม
ตามสามเอาไหม
ตำสาม ข่อยเอาได้เต็งอ่ะได้บ่
ได้
เนี่ยเต็งสามมันบ่นี่
อืม
เออเขาสิเอา ข่อยก็มากัก ห้าสามมาสี่สามมาห้าสามเลย
ตามสามเอาเอาเอากันอยู่คือเก่า
ตำสามบ่เอาดิ
อืมตัว
ต่ำสามเจ้าเอาไปอยู่ต่ำสามดิ
อืม
เนี่ย ตำสาม
ข้อยอยู่หาสี่หาสองอย่างละครึ่ง
อืม
เนี่ย
หาสี่หาสองเด้อ
เอาไป
เอารู้เรื่อง
ชม
ชม
โอ
โอ้
้
<laughs> สี่เอียวเอียว ไม่ถูกนะเต็งสามไม่ถูกนะ
คือเก่าเดี๋ยวกิน
หากับบ่มี
หาคือบ่มาวะ
กินเหมือนเดิม
บ่มาจักตัวเลย
นี่เต็ง
แม่นหามาให้ตัวหนึ่งก็สิเนาะ
อากิเออหากีฬากับบ่ได้
เจ๊เขย่าไปจากไหนวะเจ๊
จังบ่าฮ้อนน้ำมึง
เบิ่ง
โอ
นั่น
ดิเงาก้รัง
เอี่ยวมาสองเม็ดเลย
เอาไว้เบิ่งดูนะ
ปัดไหมบ่
เอาเราดูซีเอียวมึงดู เพื่อนนะ
เออจังซี่นะ
โอ้ยจะมีเอียวอยู่ดิเอียวคือสามป่ะ สี่สามเอียวป่ะ
ตามตัวเก่าอีก
มักสามเอียว
<laughs> อันนี้มันมันอาจสิมาหาสี่เอียวก็ได้
เก้าเก้า เต็งเต็งเต็งเก้าใบ ไป ทำ
อาจสิมาหาสี่เอียวก็ได้
เต็งหาบ่มัก ใส่ ห้าต่ำ ไปอันหนึ่ง ไปเปิด
เปิด
งานต่ำบ่
อืม
ขายออกตัวบ่ หาต่ำ
มากแต่บัดนี้คนมากเลย
อยู่หาสี่แล้วไป
เต็งหกหกสูงเอาไป
อันไหน
นี่ทั้งหมด
เนี่ย
อืม
เอาแม่พาเลย
เต็งหก
พาติง
เอาเลย
อืมไปใส่
หาปาก
ปะปากเต็ง
เออเต็งต่ำ
โอเคไป
เออ
ตายแล้วมัน
เบิ้ง
ไปชม
มือโผงคัก
ชม
ว่าไผว่าไผแล้ว
ๆมือลวกคัก
ก็ขึ้นมา เอี่ยวกับสี่แล้วก็หาตามบน
ๆหกมาแล้ว
พาปาก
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 เรียบร้อย
เรียบร้อยดี
สองหมื่นเด้อ
ข่อยเสียค่านั่นเลย
พันละห้าพัน
ค่าหาพัน
พอบริเสียทั้งเทิง พอเสียแต่อยู่ดู
แล้วก็ ต่ำบ่ได้มาบ่
กักหาตามกักหาตาม
ครับ ราคาต่ำ ราคาต่ำหมื่นหนึ่ง
ข่อย
อันนี้สองหมื่น
ที่แรกเจ้าเต็งยังเจ้าเต็ง
นี่เอาเอาจากหาไปดุนแล้วเต็งต่ำไง เต็งต่ำต่ำบ่ได้ไปบ่เพกบ่ได้มา ต่ำเก้าพันอยู่นั่นอยู่เขา
ข่อย
ที่ที่นี่ทำ
ตัวนี้สอง
บ่แม่นบ่แม่นตัวนี้ตัวนี้ ที่มันที่มันอยู่หาต่ำ
นี่นี่แต่จากเต็งหาไปหาต่ำ
อืม
นั่นแหละแค่นั้นแหละ แล้วเพกเดินไป
หาต่ำข่อยมากักหาสี่
เออ ราคาสี่
อืมโอเค
โอเค
ตัวนี้สองหมื่น ตัวนี้สามหมื่นเป็นห้า
อืม
เป็นเจ็ด
เจ็ดหมื่น
โอเค
โอเครู้เรื่องเจ็ดหมื่นมา
โอ้ โมมีห้ามันยัง
รู้เรื่องรู้เรื่อง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบบัตรไปซื้อนี่แหละคนมันสอบบัตร
นึกว่าจะแน่
สมบัติมันบ่
จะใครจะใครข่อยออกโตมาซะว่าหั่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เอาตัวมาตำหาตำวงตองวงตำก็ได้เลย
เก้าสิบ
เออข่อยว่าจะเตะลงต่ำลงมา
หนึ่งสอง
อะไรเนี่ยเนี่ย
หนึ่ง
แจ้งด้วย
สอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบสี่ละ ทั้งหมดมันเจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่นบ่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบห้า
สี่อีกสามหมื่น
ห้าพันได้สองหมื่น
สามสี่ห้าหกเจ็ด สิบหก
อันนี้สองหมื่นกับอีกหมื่นห้าได้สามหมื่นห้า
หกเจ็ดแปดเก้าสิบอ้าวครบ
สามหมื่นห้าตัวนี้ตัวนี้เท่าไหร่ฮะกากหาต่ำหมื่นเดียวเป็นสี่หมื่นห้าแม่นบ่
หมื่นเดียว
อืม
อืม
รวมไรทั้งหมดเลยไอ้นี่ ห้าพันได้หมื่นห้า
หมื่นห้า
ตัวนี้ห้าพันได้สองหมื่นเป็นสามหมื่นห้า
สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าเป็นสี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองหมื่นห้า หก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสามหมื่นห้า หนึ่งสองสามสี่ สี่พัน
เท่าไหร่แล้ว
ขาดอีกหกพัน
ให้อีกหกพัน
ไปที่ละ
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้า หก
ครบ
ไปที่ละ
เจ๊ครบบ่เจ๊
ครบแล้วเรียบร้อย
เจ๊ใจครบแล้วบ่
บ่มีหยังค้างคา
ตัวเจ๊
อ้าว
ตัวเจ๊อยากมาจ่ายแบบนั้นบ่
อ้าว
ไป พอแล้วอันนี้ ปัดละ หก หกสี่ หกสูง เอาเจ๊เอาไม่ให้มันละ
ผ้าติง
เจ๊เป้เขาพาเต็ง
ไปพาเต็ง
เนี่ยพาเต็ง
ก็ใส่ป่ะ
ไปใส่
ทั้งหมดนะ มีสามสี่ห้าแล้วก็ สามสี่ห้าสิบใบ
เอาสิ ยางละหาเพกเอาไปนี่นี่ผ้าเต็งเอาไป
เอาสามสี่ห้าทั้งหมดนะแล้วก็เต็งแล้วก็กลางห้าสี่เอาไหม
โอเค
ในเด่นอยู่คือเราเนี่ย
อยู่เหมือนเดิมไปหาชม
อ่ะเปิด อืม กินไปตัวนี้
กินไป
เต็งหกเจ้าเท่าไหร่
หมื่นเดียว
มันเนาะ
เสียสองเสียสองต่อติ
อืม
ของตอนจ้ะ เปีกเราขึ้นแล้วเจ้า เจ๊
เท่าไหร่นะ
หนึ่งหมื่น
หมื่น
หนึ่งหมื่น
สองหมื่น
สองหมื่น
เออ
สองหมื่นเลยเนาะ
อืม
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เก้าพัน
เก้าพันเป็น สามหมื่นแปด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้าสิบหนึ่งสอง
สามหมื่นแปด หนึ่งหมื่น
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สองหมื่นสองหมื่นแปดแล้ว
ทั้งหมดกระจายอีกสามหมื่นแปดเนาะสุดเก่า
สองหมื่นแปดแล้ว สามหมื่นแปด
หนึ่งสองสาม หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อันนี้
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หนึ่งหมื่น
หนึ่งสองสามสี่
สองหมื่นอันนี้เต็งหก
เจ็ดหกโอเครู้เรื่อง
ห้าหกเจ็ดแปด เดี๋ยวหมื่นหนึ่ง สองสาม
อืมเดี๋ยวอย่าเฝ้า ตัวนี้จ่ายเต็งต่ำได้เนี่ย อีกหมื่นหนึ่ง
เหลือหมื่นหนึ่งว่ะ
เต็งต่ำก็ไม่อีก
หนึ่งสองสามสี่ห้า เจ็ดแปดเก้าสิบเอาไปยังมาบอกว่าเหลือหมื่นหนึ่ง
เดี๋ยว อ่ะตำเอียว ตำเอียวก็เอาไป
เอา คนนับว่าได้ได้สามหมื่นแปดบางหลอดเปะค่ะ
ไม่อีก
เอาบอกมันชัดเจนก่อนจะสิสั่งเอามาอีกอย่างเดียวบ่ได้
เอา เอาสิ เจ้าจ่ายสามหมื่นแปดนี่หมายถึงว่า ตัวที่มันมารวมยอดอยู่
เต็งต่ำเต็งเอียว
เออบาทที่นี่เต็งต่ำเด้บาทนี่
เต็งเต็งต่ำ
เต็งต่ำนี่สองหมื่นแม่นบ่
อืม
เต็งต่ำสองหมื่นเจ้าจ่ายมาละสี่หมื่นเนี่ย
ต่ำสอง อืม
อืม
บาทนี้เหลือแต่ต่ำเอียวแปดพัน เก้าพันเหลือต่ำเอียวเก้าพัน
โอ้
เก้าพัน
อ้าวเอามาอีกก่อนเก้าพัน
รอบรอบ
เก้าพันลงมานี่เออ เก้าพันลงมานี่
ตอนนี้เขาจ่ายไปเจ็ดหมื่นเนาะอันนี้เขาสิจ่ายรอบแรกได้บัดนี้
จ่ายเจ็ดหมื่นใส่เจ้าจ่ายสามหมื่นแปดสามหมื่นแปดแล้วมาจ่ายเต็งต่ำอีก
อือสามหมื่นแปด สามหมื่นแปดเขาจ่ายไปอีกสองหมื่นหมื่น
ก็สี่หมื่นบางคันเนี่ย เหลือนี่อ่ะ ต่ำเอียวนี่เก้าพัน
มันได้ตั้งแต่นี้ดิ
เอาก็ได้ที่นี่เนี่ยนี่เนี่ย
ได้แต่นี้กับนี่ดิจ่ายไปแล้วนะเหลือแต่รอบสองมานี่ สามหมื่นแปดนี่รอบแรก
มันเหลือไอ้นี่ตัวเนี่ยแค่ตัวนี้ ลงมาสกอนเก้าพันเนี่ย
นี่เก้าพัน
เอออ้าวเอามาอีกหมื่นแปดพ่อจบ
เอา
อ่าเขย่าบัดนี้ คือสิคือหลายแท้
ผมไม่ได้คิดหลายผมก็สิจ่ายตามเพราะมันได้จ่ายแล้ว
เยอะ
เพราะนั้นเขาจ่ายรอบแรกไปแต่รอบสองเขาก็สิจ่าย
มัก
เอา
อีกสามหมื่นแปดกับทุนมัน ต่างหากจะเข้าใจบ่
ข่อยบ่เข้าใจข่อย
อืมจะเข้าใจ
ได้ซ้ำนี้ข่อยก็พอเลยนะ
เอา
เจ้าจักอิหยังดอกเจ้าบ่รู้เจ้าจ่ายตาม
เหี่ยว
ทุนมันตอนแรกนี่ก็สองหมื่นเขาก็จ่ายสี่
แผน
หมื่นหนึ่งเขาก็จ่ายสอง สองนี่กับทุนมันนี่เก้าพันกับหลอกมัน รอบแรก โอ้ยหอมข้าวเหมามาสิวะ
อ่ะโลภเจ๊เหี่ยว
อย่าสิยัก คันจ่ายบ่ถูก
ถึงอยู่ดอกคันบ่มาบอกวงหน้าก่อน คันมาบอกก่อนมันงง มันหอนพอมัน
กินบอกอย่างฮะอย่าง
ว่าออกหกสองเอียว
สองเอียวจำเอียว จด สองเอียวชี้ไป ไปคม เดินไหมเจ๊เดินไหม
บ่สิคิดฟรี
กินฟรีวะเอาชม
ขี้ขานยาก
ชม
เดินนี่จะขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ก็ขึ้นไปแล้วกันขึ้นไปหกเต็งหกหกห้าเนี่ย
เออ คือว่าขึ้นไป ขึ้นไปโลดขึ้นไปโลดเอ้ยบ่ขึ้นไปไหม
ไปโลด
เออ
อ่ะถือกันนะเอียวนะ
เออ
ไปแล้วเจ๊ไปละ
นี่บ่
ตัวนี้พร้อมเนี่ยเจ้ากินแต่ตำสามอ่ะ
เออละ เออละ
เอา
มั่วอีหลีวะ
มันหาซีโอมันถึกเต็มเต็มตัวน่ะ มันคอยนะหาใบตำเยี่ยวน่ะ แยกกันคอยนะให้หาใบเออคอยนะหาใบตำเยี่ยวน่ะอันเสียเขาพระเอกไปเลย
เก้าใบ
อันนี้ข่อยหมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่งเป็นหมื่นห้า
เออ หมื่น สองหมื่นสองหมื่นจะได้ถอยสองหมื่น
เป็นสองหมื่น อืมจ่ายจะสองหมื่น
อันนี้หมื่นหนึ่ง
อันนี้หมื่นหนึ่ง
อันนี้ เก้า เป็นหมื่นแปด
เอา
อืม
หมื่นแปด
ไปหมื่นหนึ่ง
หมื่นแปด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดไปครบ
นี่พอ
จ่ายจากหมื่นหา
สองหมื่น
ไปสองหมื่น
เอ้ย
รถกูกินน้ำมันด่วน
เออกินน่ะล้วนล้วนตัว
อืม
คันก็เสียเลยข่อยด่วนก็กินมันเป็นหยัง
แต่เอามันขึ้นมาอีกเรียบร้อย
คันก็กินมันคนมันเป็นหยังคันก็เสียข่อยด่วน ไป เอา ดึกเนี่ย อืม
อ่า
รถหกเอี่ยว
นี่สิ
หกเอี่ยว หกห้าอ่ะ
อันนั้นอยู่ผ้าปาก
นี่ผ้าปากเลย
เอออยากตะตะอะไร
อ่ะยังยังละหา
ห้าพันบ่ โอเค
หกเอี่ยวหกห้าเต็งหกโอเคเจ๊ว่าไง
อืม โอเค
เจ๊ว่าไง
ฮะ
เจ๊ว่าไง
ห้าสี่สอง
บอโท
กากห้าสี่
สักห้าสี่
อืมแล้วก็สี่สองอ่ะสี่ใบเอาไหม
อยู่ได้เรียนคือเก่านั่นแหละ
อืม
ไอ้นี่ก็นะ จบ
สี่สองสี่ใบเหลือหันห้าสี่สองแล้วก็กากห้าสี่
โอเครู้เรื่อง
เอาไปที่เจ้าบัตรนี่
อืม
ไม่ได้ไปเขาคอยอยู่หกหัวหกสูง
ไปที่ละเจ้าอ่ะ
เฮ้ยเต็งหกอย่างเดียว
เต็งเต็งต่ำมันมีเอียวคอยกินคือเก่า
เออ
อืม
คอยก็เสียนี่แหละ บ่พอจ่าย
ใช้อีกแล้วเจ๊ใช้อีกแล้ว
สองหมื่นเอาไป
สองหมื่น
อืม
อ่ะเต็งหกจะไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
หกประมาณสองหมื่น
สิบไป หก
เต็งตามมาอีก
ตามอีก
สองหมื่นได้สี่หมื่น
สองหมื่นสี่หมื่น
ได้สี่หมื่น
ขึ้นได้เล่นไง ตอนเสียอีกสองหมื่นสี่หมื่นเบิดอ่ะ
ได้เด่น
เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หนึ่งหมื่น
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สองหมื่น
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สามหมื่น
เก้าสิบเอาไปโอ้
สี่หมื่น
ครบยัง
เรือยัง
ครบ โอเค
เรือแต่เสือ
เออเสียบกูตังบ่เอิ้นบังบ่
เออว่า